คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันอีกแล้วนะคะอ่ะก็ต้องอีกแล้วเนาะก็มันช่องหมกสีหยอยอ่ะก็วันนี้มาอยู่กันหน้าเกมลูกรักนะ Lucky Neko เหมือนเดิมนะคะทุกคนมาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะอ่ารอบเย็นเนาะอ่ะมี pg กับแพนมาติกนะสองเกม มีแต่เกมโหดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนี่สามเกมนี้นี่มาจองแมวสาวถ้ำอ่ะก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะในเวลานั้นๆเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียนะคะอ่าก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมเนาะก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มได้ด้วยนะอ่ะเพื่อนๆเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็สามารถแคปมาลงกันภายในกลุ่มได้เนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนป่า let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเบ็ดแปดมาหลังจากที่เราเล่นทุนหนักไปเมื่อวานนะ สองพัน นะก็วันนี้ก็มาเอาทุนเท่าเดิมนะทุกคน ทุนที่เราเล่นบ่อยๆนะ สามสี่ร้อยห้าร้อยโอ้โหโอ้โหอ่ะซื้อฟรีดีกว่ามาถ้าปั่นไปต่อก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะทุกคน ปั่นต่อมาเดี๋ยวมันจะเพลินตังหมดอื้อหือเขาปั้นอุ้ยสวยเจ็ดร้อยโอเคเจ็ดร้อยสามสิบหกบาท อื้อหือโคตรไหล โคตรไหล ซูชิ อื้อหือได้สิบอื้อหือซูชิ อู้หู อย่างน้อยเปลี่ยนเป็น A ก็ได้ A ช่องแรกก็ยังดีนะ โอ้โห bet ห้า bet ห้าคือแบบว่า ไหลแบบโคตรโหด พันหก โอ้โห เลิกดีไหมวะ ถือว่าคุ้มนะทุกคน ถือว่าคุ้มแล้วนะ อุ้ยยังยังไม่จบ สวย A อื้อหือ โอ้โห ทุกคนเกือบสองพัน พันเก้าร้อยห้าสิบสองบาท ไอ้เหี้ย สองสามนาที อื้อหือกอง เจ อ่ะ ได้อยู่ ได้เขาปั้นอยู่ อื้อหือ เราซื้อฟรีหน่อยดีกว่ามา เบ็ดแปด มา อือหือ โอ้โห เหมือนจะเกลือนะ เบ็ดแปด โอ้โห เหลือสี่หมุน ยังได้อยู่เจ็ดสิบกว่าบาท ยังไม่ได้ทุนคืนเลย ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของทุนที่ซื้อไปด้วยซ้ำ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห เบ็ดแปด เจ็ดสิบหกบาท ไปเบ็ดสิบแล้วกันนะ มา โอ้โห เบ็ดแปด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเบ็ดแปด โอ้โห เบ็ดสิบอีกแล้วมั้งกู เข้าปั้น อ่ะโหได้พัด คิว อือหือ โอ้โห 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 เขาปั้น จบ จบเลย สองร้อย ขาดทุนส่งไม้แล้วนะ อีกสักไม้มา มา ไม้สุดท้ายแล้วนะ ไม้นี้คือแบบความหวังเลยนะ อย่าเกลือ สวย ได้เคต่อ เขาปั้น เอ สวย อื้อหือ เขาปั้น เขาปั้นซูชิ เขาปั้นซูชิ ไอ้เหี้ย ซูชิช่วงแรก โอ้โห อ่ะ หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาท โอ้โห ยังขาดทุนอยู่เลยอ่ะ ไม่ไง ไม่ละ ไม่ขาดทุนละ สวย เคต่อ อ่ะ โอเค ไม่ขาดทุนแล้วนะทุกคน ได้กำไรด้วย ยังได้อยู่ จบ สองร้อยห้าสิบสองบาท อ่ะ ไม้นี้ได้กำไรหลังจากที่ขาดทุนไปสองไม้ พันสอง ต่อเลยแล้วกัน มา อุ้ย อื้อหือ เสียดายได้แค่คูณสอง เขาปั้น สิบช่องแรก อื้อหือ ไม่เอาละ เอา scatter อู้ แต่สิบมันดันไปตกช่องสองอะอุ้ย สวย คูณสิบหก เก้าร้อยหกสิบ Q A สวย อื้อหือซูชิช่องสาม โอ้โห อะไรไปลงช่องแรกทำไม อื้อหือ A อ่ะ จบ สองพันถ้วน อ่ะ ไม้นี้ก็ได้กำไร สองพัน โอเคอยู่ อ่ะ อีกสักไม้แล้วกันนะทุกคน ไป กำไรมาสองไม้แล้วนะ ไม้นี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะ จะขาดทุนหรือเปล่า สวย อุ้ย พัด อื้อหือ พัด พัด ช่องแรก พัด พัดลูก โอ้โห โอ้โห พัดอยากสวยแต่มันไปตกช่องสอง หกร้อยหกสิบ โอเคทุกคนจบไม้นี้เราเลิกดีกว่านะ <laughs> เราได้มาสามพันแล้วนะ กำไรเราได้มาแบบว่าพอสมควรแล้ว เหลือสองหมุน โอเคจบ พันสี่ร้อยหกสิบสี่บาท โอเค ถือว่ากำไรพันขึ้นนะ ทั้งสามไม้ ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน เพราะว่าเราก็ได้กำไรสะสมกันไป เนาะ อ่ะ สามพันสามร้อยยี่สิบห้าบาท ทุนสี่ร้อยกว่าบาท โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องพอแค่นี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปแล้วนะคะ ไปทุกไปถุย <laughs> อ่ะไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย